สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาพามารู้จักกับต้นนี้กันค่ะ อันนี้คือต้นจันทรานะคะ เป็นไม้ตระกูลสาวน้อยปะแป้งค่ะ แต่ที่เห็นว่าต้นเป็นพุ่มสวยแบบนี้นะ เพราะว่าตามจริงต้นเขายาวยืดแล้วเราตัดต้นเขาเลยค่ะ แล้วก็ เอามาวางไว้ที่ใต้ต้นไม้นะคะ ก็กลายเป็นเรื่องดีไปอีกนะ เพราะว่าเขาแตก กิ่งก้านออกมาเนี่ยสวยยิ่งกว่าเดิมด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพุ่มสวยเลยต้นจันทรานะคะ เชื่อกันว่าหาก ปลูกไว้เนี่ยจะเป็นมงคลนะคะ เนื่องจากใบเนี่ยของต้นจันทราเป็นประกาย เมื่อกระทบกับแสงพระจันทร์เนี่ยจะออกสีเหลืองคล้ายสีทองเลยค่ะ เขาบอกว่านะคะ ประกายสีทองเนี่ยจะคอยป้องกัน คนในบ้านนะคะ แล้วก็ยังมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้เรียกทรัพย์ค่ะ สามารถเรียกเงินเรียกทองนะคะ อันนี้เวลาวางเนี่ยเขาชอบน้ำนะคะ ก็เหมือนสาวน้อยปะแป้งเลยค่ะ ก็เหมือนว่าเรียกเงินเรียกทองโชควาสนามาให้ผู้ปลูกนะคะ คนไทยเนี่ยนิยมปลูกกันมากเลยค่ะ แล้วยิ่งเวลา คืนวันพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ใบเขาเนี่ยส่องกับแสงจันทร์นะคะ แจ่มโป๊ดขึ้นมาเนี่ยสวยงามมากๆเลย นะคะ ใบเป็นสีแบบนี้ ก็เป็นต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่น่าปลูกมากๆ และถ้าเกิดต้นเขาสูง ยาวไม่สวยนะคะ ลองใช้วิธีนี้เลยค่ะ ตัดนะคะ ตัดติดพื้นเลยค่ะ แล้วก็เอาปูนแดงนะคะ ทาไว้เพื่อป้องกันเชื้อรา แล้วงดรดน้ำแค่นี้เองนะคืองดรดน้ำจนกว่าแผลจะแห้งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วเราก็ค่อยรดน้ำ เวลารดน้ำอย่าให้โดนแผลที่เราตัดไป แค่นี้เองค่ะ เราก็จะมีต้นไม้สวยๆ ต้นจันทรามาให้ชื่นชมกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ